ฆ่าพวกมันให้หมด อย่าปล่อยแม้แต่ตัวเดียว ใครอยู่ตรงนั้น นี่คือ เรื่องที่ผ่านมาก็เป็นเช่นนี้แหละ ทำไมข้าต้องเชื่อท่านด้วย ถ้าหากข้าอยากจัดการเจ้า ไม่จำเป็นต้องรอถึงตอนนี้หรอก ก็มีเหตุผล สมกับเป็นคำพูดของราชาปีศาจจริงๆ งั้นก็ได้ ข้าจะเชื่อใจท่านไปชั่วคราวก่อนแล้วกัน งั้นก็ออกไปทานข้าวกันเถอะ ข้าให้ห้องครัวทำขาไก่ที่เจ้าชอบที่สุดให้แล้ว ขาไก่ งั้นก็อย่าช้าเลย จะให้ขาไก่ข้ารอข้าไม่ได้ วันเวลาที่กินฟรีอยู่ฟรีในจวนอ๋องเฉินก็ได้เริ่มต้นขึ้น ฝ่าบาท ท่านดูนางสิพะยะค่ะ ท่านแม่ทัพ ฝ่าบาท จืออี้ ระวังนะเพคะ แม่นางชิงซี ว้าว ช่างงดงามจริงๆ เวลาผ่านไปเร็วกว่าที่คิดไว้1 เดือนต่อมา จืออี้ เจ้าอย่ารับใช้ข้าแบบนี้จะได้หรือไม่ แต่ละวันพวกเจ้าทำให้ข้าทำอะไรไม่เป็น ทำให้ทุกอย่างมันดูไม่คุ้นชิน ทำเช่นนั้นได้เช่นไรเพคะ ท่านอ๋องมอบหมายมา จะต้องให้พวกเราเราใช้แม่ชิงซี ตามมาตรฐานของพระราชาตลอดเวลา อย่าบอกนะว่าเขาจะเข้าใจอะไรผิดไป ข้าจะไปพูดกับเขาให้มันชัดเจนเอง เสวียนยุนหวี มีเรื่องอะไร ข้ามาเพื่ออยากจะคุยกับท่านให้มันชัดเจน ถึงข้าจะไม่ยอมอภิเษกสมรสกับไปมูเย แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะอภิเษกสมรสกับท่าน ข้ารู้ เอ๊ะ เรื่องของความรู้สึกอะข้าบีบบังคับเจ้าไม่ได้หรอก งานเลี้ยงตอนเย็นในวังใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว เจ้าก็ทำเหมือนแสดงละครไปเป็นเพื่อนข้าได้หรือไม่ ท่านอ๋องหัวหน้าแผนกยิบปักที่มาจากในวังมารออยู่ด้านนอกแล้วพะยะค่ะ 2-3 วันก่อน มาพอดีเลยพาพวกเขาว่าไปที่ห้องรับแขกซะพะยะค่ะ ชิงซีอีก3 วันในวังอาจจะจัดงานเลี้ยงกลางคืน นี่เป็นบัตรเชิญในวังที่ส่งมาข้าอยากพาเจ้าไปด้วยอ๋อ งานเลี้ยงอะไรนะ ไปกันเถอะจะให้พวกเขาทำเสื้อผ้าที่เหมาะสมให้กับเจ้า อ๋อ บ้าเอ้ยทำไมยังรู้สึกตัวให้เร็วกว่านี้ ไม่เช่นนั้นข้าคงไม่ปรากฏตัวอยู่ที่นี่ นี่ก็คือคนนั้นของโจรอ่องเฉิน งดงามจริงๆ ลูกศิษย์นี้กลายเป็นพระสนมเอกแล้ว นี่เป็นหญิงครั้งแรกที่กระหม่อมเห็นเสด็จอาปฏิบัติด้วยเช่นนี้ <laughs> ทรงทำให้ฝ่าบาทขำขันแล้วทำให้รู้สึกว่าฮ่องเต้กระเสวียนยุนหวี แต่ว่าข้าได้ยินเสียงนางว่าไงนะ ทำไมข้าต้องรับปากกับเสวียนยุนหวีด้วย รู้สึกว่าพวกเขากำลังจ้องมองมาที่ข้า เสวียนยุนหวี ข้าอยากออกไปเดินเล่นข้างนอกได้สิ เฮ้ยในที่สุดก็ได้เวลาผ่อนคลายสักที กฎในวังเยอะมากเลยบรรยากาศก็ดูกดดัน หวังว่างานเลี้ยงจะเสร็จเร็วๆอุ๊ยข้าก็นึกว่าใคร ที่ไหนได้เป็นสาวบ้านนอกที่อยู่กับท่านอ๋องเฉินนี่เองเอ๊ะ หน้าไม่อายยังไม่ทันได้ไปเสกสมรสก็มาเสพสุขกับพระชายาอ๋องเฉินคงต้องพูดว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานไก่ฟ้าก็สามารถบินมาอยู่ที่บนกิ่งไม้เป็นหงส์ได้แล้วสินะ หญิงเพศยามาจากไหน แคว้นเฉินกำลังตกอยู่ในอันตรายหากเจ้ายอมช่วยข้า งั้นก็แสดงละครด้วยกันกับข้าได้หรือไม่ ก็ได้ข้าจะอดทน อยู่เดี๋ยวนี้ เจ้าเป็นใคร ทำไมต้องมาขวางทางข้า ทำไม ไม่ทำอะไรก็ไม่รู้จักข้าแล้วหรือ หรือว่าจำแกล้งทำเป็นจำอดีตไม่ได้แล้ว ตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยเจ้าแล้ว หนังจิ้งจอก ว้าย เร็วจริงๆ ไม่คิดเลยว่าจะผลักข้าได้ <laughs> แล้วยังไง คิดว่าคนอย่างชิงซีน่ารังเกียจมากนักหรือไง อ๋อ ใครกลัวใคร แม่นางชิงซี